โอ้ยพวกมึง กูรู้สึกว่าตอนเนี้ยคือกูยังไม่ได้ลงคลิป3วันเลยนะ วันนี้ลงคลิปล่าสุดกับเมื่อวานวันพฤหัสใช่ไหมศุกร์เสาร์อาทิตย์วันนี้ก็วันจันทร์เป็น4เท่ากับวันนี้กูต้องตัด4คลิปแต่ไม่เป็นไรคลิปมันอย่างละ1นาที2นาทีอยู่แล้วเพราะกูไม่ได้ถ่ายอะไรวันวันหนึ่งก็อยู่แบบเดิมแบบนี้ก็ดูไปนะกันนะจ๊ะ ตอนนี้ก็นอนเปื่อยๆไปเพิ่งเรียนออนไลน์เสร็จแล้วก็อะไรเห็นเนี่ยคือทรงผมที่ไปยืดแล้วก็หนีบมาไม่ได้ไปยืดหรอกสั่งมาจาก Shopee แล้วก็ นั่งยืดเอานะครับ เจ็บหนังหัวใช่ไหมเลยตอนนี้ แล้ว กูจะมาระบายนิดนึงเพราะว่ากูอยากรู้ว่าผู้หญิงที่ อาบน้ำแล้วไม่รดหัวเขาทำกันได้ไงวะคือส่วนตัวกูเนี่ยเป็นคนที่อาบน้ำแล้วทุกครั้งเลยนะอาบน้ำแล้วจะ รดหัวคือรดหัวตลอดเลยรดหัวเพราะว่าอะไรเพราะกูรู้สึกว่าการได้ทำอย่างเงี้ยมันทำให้เราสดชื่นขึ้นเว้ยมันทำให้แบบเราแบบหายร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเมื่อคืนอ่ะหลังจากที่เมื่อวานที่ กูยืดผมแล้วก็สระผมไปใช่ไหมสระผมเสร็จยืดเสร็จเป่าให้แห้งเป่าให้แห้งเสร็จหนีบ ประมาณชั่วโมงครึ่งกูเข้าใจแล้วว่าทำไมผู้หญิงถึงแต่งตัวนานนะก็แค่ยืดผมก็ชั่วโมงนึงละ ทีเนี้ยคือตอนเนี้ยมันอยู่ในกระบวนที่เขาเรียกว่าอะไรปรับทรงผมอยู่ใช่ป่ะแต่พอปรับทรงผมเนี่ย ทรงผมเราก็ห้ามโดนน้ำเลยเพราะไม่งั้นจะทำให้ครีมมันออกหรืออะไรสักอย่างอะไรกูก็ไม่รู้ ห้ามโดนน้ำ3วันแล้วคือกูเป็นคนที่เหงื่อออก เยอะมากและเป็นคนที่อยู่เฉยๆเหงื่อก็ออกแล้วตอนเนี้ยพอหน้าม้าปิดเนี่ยเหงื่อแม่งก็ออกตามหน้าผากไง ชีวิตกูเนาะ แล้วคือผมห้ามโดนน้ำ3วัน คือกูต้องห้ามลดหัวแล้วปกติกูเป็นคนที่อาบน้ำลดหัวไงรู้สึกไม่สดชื่นเราซะเลยเวลาอาบน้ำ แต่ก็นั่นแหละ ยังไงซะเราก็ต้องทนไปนะครับผมเพื่อปรับเปลี่ยน looking ที่ดีขึ้น ตอนนี้ก็ ผ่านให้ร้อยมันไปผ่านสัก3วัน4วันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยสระผม แล้วเดี๋ยวค่อยจะไปออกกำลังกายมั่ง เซ็งกูมาบ่นให้ดูเฉยๆเดี๋ยวจะไปจัดห้องซะหน่อยแล้วเพราะว่ารู้สึกว่า อยากจะจัดให้มันเข้าร่องเข้ารอยกว่านี้นิดนึง จากที่ว่าจะจัดให้ตัวเองสบายขึ้นกลายเป็นว่าจัดให้ตัวเองดูแบบ ดูรก แล้วเวลาทำอะไรก็รู้สึกว่ามันจะขัดหูขัดตาขึ้นเยอะมากเลยก็เลยจะไปจัดห้องต่อละ เลยเดี๋ยวค่อยไปตัดคลิป3คลิปที่เหลือพวกมึงก็น่าจะชินกันได้แล้วนะกับการที่ลงคลิป3วันภายใน1วัน เข้าใจกูนะบางวันกูก็แบบเอ้ยเฮียกูขี้เกียจเลยเงี้ยก็ไม่ตัดเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราก็ตัดคนเดียวเนาะตัดคนเดียวอัพคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ใช่แบบว่ามีคนตัดต่อเราถ่ายเสร็จแล้วส่งไปให้เขาตัดอะไรอย่างงี้ เราถ่ายเองตัดเองมีบางวันเราที่เราอาจจะแบบขี้เกียจเล่นเกมดีกว่าอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็กลับมาอัพคลิปแล้วนะครับผม แค่60วันกูก็ขี้เกียจจะตายละ จะถึงไหมกู365วัน สู้กันต่อไปถึงแม้ว่ายอดวิวจะไม่ถึง10ก็เหอะแต่ไม่เป็นไรกูทำเพราะกูอยากทำ มันก็แค่นั้นเอง มันไม่เคยมีวันไหนเลยที่ จะเดาสถานการณ์ได้ว่าฝนจะตกหรือไม่ตก มันอยากตกมันก็ตก มันอยากร้อนมันก็ร้อน กูบอกแล้วว่าอย่าไปไว้ใจประเทศไทยมากนะครับ มีประกาศออกมาชัดเจนว่าเราต้องเรียนออนไลน์อีก นะครับ วันที่ 9 ถึงวันที่ 18 ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 9 18 ก็คือน่าจะเป็น 10 11 12 3 4เอ้ยไม่ใช่ 10 11 12 3 4แล้วก็ต้องเรียนอีก 2 อาทิตย์ ซึ่งกูไม่รู้ว่าชาตินี้จะได้เปิดหรือเปล่าโรงเรียนนะครับผมก็ปิดไปเรื่อยๆปิดไปเรื่อยๆคนก็ ติดขึ้นมาวันละ 20-30 คนสำหรับจังหวัดสตูลนะ แต่ถ้าเกิดว่ารวมๆแล้วของระดับประเทศเนี่ยน่าจะติด วันละ 20,000 คน ซึ่งกูไม่รู้ว่ามาตรการแบบเนี้ย มันช่วยให้ ลด ผู้ติดเชื้อมากแค่ไหนทางที่ดีคือมึงควรออกและให้คนอื่นบริหารประเทศนะครับ มึงนั่นแหละ ถ้าเกิดว่ามึงได้ยินนะ